นี่ วิ่ง จริงๆนะ ข้างนอกไม่ปลอดภัย มีเสือเขี้ยวดาบซ่อนตัวอยู่ คุณควรระวัง คุณกำลังทำอะไรอยู่น่ะ อย่าแอบดูสิ โอเค แค่มองนิดหน่อยก็พอ มันเป็นไปได้ยังไง คุณถาม นั่นเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในโลกเสมือนจริงนะสิ แมวใหญ่ที่ดูเท่แต่อันตรายมากเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันตัดสินใจที่จะปรากฏตัวที่หน้าประตูของคุณ ก๊อกก๊อก เสือเขี้ยวกำลังรอให้คุณซื้อคุกกี้ของมันอยู่ ซีลาแคนซึ่งเป็นปลาที่มีขนาดมหึมานี้มาจากเชื้อสายที่มีมานานกว่า 300 ล้านปี เราคิดว่าพวกมันไม่มีอยู่แล้ว จนกระทั่งปี 1938 ตอนที่มีการพบปลาซีลาแคนที่ยังมีชีวิตอยู่อีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาพวกมันก็ได้ว่ายไปในน่านน้ำของชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกา และน่านน้ำซูลาเวซี อินโดนีเซียโอ้ย ฉันไม่อยากไปว่ายน้ำและเจอเจ้าพวกนี้ตัวต่อตัวแน่ กรามของพวกมันมีข้อต่อในกะโหลกศีรษะ ซึ่งหมายความว่าปากของพวกมันเปิดออกได้กว้างมาก เพื่อให้พวกมันกินเหยื่อขนาดใหญ่ได้ เหมือนฉันไม่ดีเลย พวกมันตัวใหญ่มากด้วย ลองนึกภาพปลาที่ยาวเท่าความสูงของคุณและหนักเท่าคนทั่วไปสิ คาดว่าทาคาเฮซึ่งเป็นนกที่บินไม่ได้นั้นหายไปในปี 1898 พวกมันน่ารักมาก ตัวเล็กและมีหลากสี ปกติสูงไม่เกินเข่า แต่ลองนึกภาพตามนี้นะ คุณออกไปเดินป่าในเทือกเขาเมอร์ชีสัน แล้วมองไปรอบๆ คุณสังเกตเห็นนกที่คุณคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่พวกมันก็มีชีวิตรอดและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเช่นเคย อาณานิคมทั้งหมดของทาคาเฮสถูกพบแค่ 50 ปี หลังจากที่พวกมันสูญพันธุ์ ดีมาก เจ้านกน้อยเคยได้ยินเรื่องหมาร้องเพลงหรือเปล่า เจ้าโบก็ร้องเพลงบางครั้งตอนมันเบื่อหรือหิว แต่นี่คือนักร้องตัวจริงเลยล่ะ หมาป่าร้องเพลงนิวกินีเพิ่งถูกค้นพบอีกครั้งในป่าเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ไม่เคยสูญพันธุ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ชาวนิวกินีทำให้แน่ใจว่าพวกมันปลอดภัยข้างกายพวกเขา แต่ในป่านะเหรอ หายากและมองหาพวกมันได้ยากมาก ดูสิ มีหนึ่งตัวล่ะ หมาป่าร้องเพลงนิวกินีถูกเรียกเช่นนั้นเนื่องจากเสียงร้องสูงอันโดดเด่น บางครั้งพวกมันก็ร้องเพลงด้วยกันเหมือนคณะหมานักร้องประสานเสียงแปลกๆ พวกมันหอนด้วยกัน ฉันมั่นใจเลยว่าพวกมันร้องเพลงได้ดีกว่าฉันตอนอาบน้ำแน่ ไม่ไกลจากบริเวณนี้เรามีค้างคาว แต่พวกนี้แตกต่างออกไป คุณเห็นไหมว่าหูของพวกมันใหญ่โตแค่ไหน ฉันเดาว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกมันถึงถูกเรียกว่าค้างคาวหูใหญ่นิวกินี ฉลาดจริงๆมีการพบสายพันธุ์นี้อีกครั้งเมื่อหนึ่งในนั้นติดอยู่ในกับดักค้างคาวโดยบังเอิญ ก่อนหน้านั้นฉันเดาว่าพวกมันเล่นซ่อนหากับเรา เพราะในปี 1890 เราคิดว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่พวกมันก็ยังไม่พ้นจากสภาวะอันตราย เพราะสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย ลองนึกภาพคุณค้นพบฟอสซิลของสายพันธุ์ที่คุณคิดว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้วแต่2ปีต่อมากลับพบสายพันธุ์ดังกล่าวที่มีชีวิตทั้งกลุ่มสินี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1977 กับคางคกหมอตำแยผิวของมันมีสีน้ำตาลอ่อนและจุดสีน้ำตาลเข้มนอกจากนี้แล้วมันก็เป็นแค่คางคกตัวเล็กๆที่ลูกตาหมุนไปมาในเบ้าตาได้พบกลุ่มคางคกมีชีวิตใกล้กับฟอสซิลบนเกาะมายอร์กามันมีอยู่ไม่มากนักอันที่จริงแล้วมีประมาณ500ตัวและตอนนี้พวกมันก็ถูกประกาศว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์โดยสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ คุณเป็นแฟนของเต่าบกหรือเปล่า คุณจะเป็นแน่เมื่อมองดูความงามอันยิ่งใหญ่นี้ มันถูกเรียกว่าเต่ากาลาปากอสเกาะเฟอร์นันดินา ไม่มีใครเห็นมันมาตั้งแต่ปี 1906 แต่ในที่สุดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 2019 เราก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้ได้อีกครั้ง ตอนนี้มันอาจจะเดินไปมากับเพื่อนๆของมัน แต่ไม่ยอมให้ใครเห็นก็ได้ เรารู้แค่ว่ามันมีอยู่เพราะรอยเท้าและร่องรอยที่เหลืออยู่ แล้วก็มีป่าอีกด้วย เรามีป่าตาน้ำ พวกมันอาศัยอยู่ในเอกวาดอร์ในป่าโชโค ถ้าจะพูดให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น พวกมันถูกเรียกแบบนี้เพราะมีหนามที่เห็นได้ชัดตรงตา คุณรู้เรื่องที่จิงโจ้ใช้กระเป๋าใส่ลูกของมันใช่ไหม ป่าตาหนามตัวเมียก็มีท้องแบบนั้น ยกเว้นแต่ว่ามันอยู่ด้านหลัง มันเลยเป็นเหมือนเป้สะพายหลัง พวกมันพัฒนาตัวอ่อนที่นั่น และเมื่อพร้อมที่จะออกมา พวกมันก็จะฟักออกมาเป็นทารกที่สมบูรณ์ ต่างจากกบทั่วไปที่เริ่มจากการเป็นลูกอ๊อด และก็มีคางคกด้วยคางคก Starry Night หรือคางคกฮาเลควิน พวกมันเป็นสีดำและมีจุดสีขาวอยู่เต็มไปหมด มันหายไปเป็นเวลา 30 ปี และถูกค้นพบอีกครั้งในปี 2019 ลองนึกภาพพวกมันว่าเป็นบอดี้การ์ดตัวใหญ่แล้วกัน บอดี้การ์ดน้ำ ถ้าจะให้เป๊ะจริงๆ โอ้ นี่มันคางคกตัวใหญ่มากเลยนะ บนหน้าจอของคุณ สำหรับคนอาฮัวโค นั่นคือสิ่งที่มันเป็น ผู้พิทักษ์น้ำ พวกเขายังมีชื่อในภาษาของพวกเขาให้พวกมันด้วย ชื่อว่ากูน่า ฟังดูเหมือนชีสเลยนะเมื่อนักวิทยาศาสตร์พบพวกมันอีกครั้ง พวกเขาเจอสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ 30 ตัว แต่ในตอนแรก พวกเขาคาดหวังจะเจอแค่ตัวเดียวเท่านั้น เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ดีจริงๆ คราวนี้ก็มาที่เสือกันบ้าง แม้ว่าจะดูไม่เหมือนเสือโคร่งทั่วไปก็ตาม มันถูกเรียกว่าเสือแทสเมเนีย และดูเหมือนว่าจะหายไปตั้งแต่ปี 1936 แต่แล้วผู้คนก็เริ่มเห็นพวกมันในป่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วในปี 2016 พวกมันดูเหมือนหมามากกว่าเสือ หรือบางทีอาจจะเป็นหมาจิ้งจอก ก็ดูปากของพวกมันสิ บางทีอาจจะเป็นส่วนผสมของทั้งสองอย่าง จากนั้นพวกมันก็เริ่มโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆและถ้าคุณบังเอิญคิดว่าเห็นพวกมันอยู่ตรงหน้าคุณ แต่คุณไม่ค่อยแน่ใจ ให้ตรวจดูว่ามีลายบนหลังหรือเปล่า พวกมันยังมีแน่ๆ แต่ในทางเทคนิคแล้ว IUCN ยังคงทำเครื่องหมายว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว เอาล่ะ ลองนึกภาพม้าที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์สิ ตัวเล็ก ขนฟู และเชื่องมาก มันตัวเล็กแต่ไม่ใช่ลูกม้า มันคือม้าแคสเปียน พวกมันมีเบื้องหลังที่น่าสนใจ พวกมันถูกค้นพบโดยหลุยเลลิน ซึ่งแต่งงานกับชนชั้นสูงในปี 1957 หลังจากย้ายไปเตหะราน อิหร่าน เธอไม่ชอบพฤติกรรมของม้าที่นั่น เพราะงั้นเธอจึงจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเธอเอง เธอพาคนสองสามคนไปที่ภูเขาทะเลแคสเปียนกับเธอ และที่นั่นพวกเขาได้พบม้าตัวน้อยที่สวยงาม3ตัว นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ต่อไปเป็นพอสซัมที่ถูกพบในที่ที่ไม่คาดคิด เดาสิว่าที่ไหน คุณมี 3 ตัวเลือกให้เลือก ซ่อนตัวอยู่ในสกีรีสอร์ท ในชนบทห่างไกลของออสเตรเลีย หรือในอพาร์ตเมนต์ของใครบางคนในห้องน้ำ คุณเลือกอันไหน คุณมีเวลา 3 วินาที คำตอบที่ถูกต้องคือสกีรีสอร์ท ใช่ พอสซัมตัวนี้ชื่อพอสซัมปิกมี่ภูเขา และมีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลีย จนถึงตอนนี้มีพอสซัมตัวเล็กพวกนี้อยู่ 3 ตัว แต่เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วจนถึงปี 1966 เนื่องจากมีน้อยกว่า 100 ตัว ดังนั้น IUCN จึงกำหนดให้พวกมันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ออสเตรเลียก็ยังมีนกแก้วกลางคืน ความสุขที่แท้จริงสำหรับนักดูนกเลยล่ะมันสวยงามมาก แต่ลึกลับ เจ้าพวกนี้อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล คุณนับได้ด้วยนิ้วมือของคุณเลยว่ามีการพบเห็นนกเหล่านี้กี่ครั้ง นับตั้งแต่ถูกพบอีกครั้งในปี 1979 หายากมากเลยล่ะ คุณเคยเห็นปิกมี่ทาเซียไหม ฉันก็ไม่เคยเห็น แต่ในปี 2008 มี 3 ตัวเท่านั้นที่ถูกพบ นักวิทยาศาสตร์ไม่อยากต้องตามหาพวกมันอีกต่อไป ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาทำคือใส่ปลอกคอเล็กๆให้มันเป็นของขวัญ ด้วยวิธีนี้พวกมันจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นเคย และเราจะได้รู้ว่าพวกมันปลอดภัยดี ตัวสุดท้ายที่ฉันจะพูดถึงคือ Tree Lobster แต่ชื่ออาจทำให้คุณเข้าใจผิด พวกมันไม่ใช่ lobster จริงๆ พวกมันเป็นแค่แมลงตัวโตสีดำขาใหญ่ เรื่องราวการสูญพันธุ์ของพวกมันเป็นเรื่องน่าเศร้า ในปี 1920 เรือบรรทุกสินค้าได้ติดอยู่ที่เกาะลอร์ดฮาว และมีหนูอยู่บนเรือ หนูเหล่านี้หนีจากเรือและวิ่งตรงไปที่แผ่นดิน แม้ว่า Tree Lobster จะตัวใหญ่กว่าแมลงส่วนใหญ่ แต่ก็ยังค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับหนู เจ้าแมลงที่น่าสงสารหมดทางรอดถึงอย่างนั้นในปี 2004 ชีวิตก็กลับมาสดใสอีกครั้งสำหรับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลีย2คนไปที่เกาะนี้และเจอพวกมัน 24 ตัว พวกมันทั้งหมดอาศัยอยู่ใต้ไม้พุ่มเดียวกัน เฮ้ ถ้ามีพื้นที่เพียงพอสำหรับทุกตัว ไม่เล็กเกินไปและน่าอยู่นะ ที่สำคัญคือยังไงก็ดีกว่าสูญพันธุ์ใช่ไหมล่ะ เห็นด้วยไหม?